การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านวิชาการ การออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ Think Pair Share การตีความอิสรยานภาษิต ฝึกคิดเชื่อมโยง โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเพื่อนคู่คิด ผู้นำเสนอ นายศตวรรษโยวาสี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากกระบวนการขับเคลื่อน PLC ปัญหาของการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน คือ ผู้เรียนแต่ละคนมีทักษะในการเรียนรู้ที่ต่างกัน ผนวกกับการเรียนรู้เรื่อง การตีความ เป็นทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง นอกจากนักเรียนจะเข้าใจ หลักและวิธีการตีความที่ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว นักเรียนต้องสามารถสะท้อนแนวคิด ความคิด มุมมอง ต่อสารที่ตีความ ต่อครู หรือเพื่อนร่วมชั้นเรียนได้ เพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่คงทน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง Think Pair Share เทคนิคการเรียนรู้แบบเพื่อนคู่คิด เป็นเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ ระหว่างผู้เรียนสองคนที่จับคู่กัน ช่วยกันแบ่งปันความคิดในประเด็นปัญหา ช่วยให้ผู้เรียนจดจ่อและคิดตามในประเด็นที่กำลังเรียนรู้ ได้ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเอง ได้ฝึกทักษะการสื่อสารด้วยเหตุผล กล้าแสดงความคิดเห็น ลดปัญหาการแย่งตอบ หรือไม่ตอบ เพราะมีคนอื่นตอบไปแล้ว หรือกลัวคำตอบของตนจะไม่ถูกต้อง ฝึกการคิดวิเคราะห์ และสังเคราะห์คำตอบจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาการอ่านตีความของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเพื่อนคู่คิด Think Pair Share เพื่อเป็นบันไดสู่การอ่านจับใจความสำคัญ สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์
จากการตกผลึกความรู้ในการจัดตั้งกลุ่ม PLC นี้ จึงเกิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้เทคนิค Think Pair Share เข้ามาเสริมประสบการณ์นักเรียนในการอ่านตีความ โดยผมเลือกที่จะสอนในหน่วยอิสรยานภาษิตเรื่องการอ่านตีความฝึกคิดเชื่อมโยง สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับ โดยมีเทคนิควิธีการสอนหรือขั้นตอนการสอนต่อไปนี้ครับ THINK PAIR SHARE นะครับจะเริ่มจากการที่คุณครูให้นักเรียนได้จับฉลากบทประพันธ์กลุ่มละ 1 บท เมื่ออ่านบทประพันธ์แล้ว นักเรียนจะเขียนบทประพันธ์ลงในใบกิจกรรม ข้อที่ 1 คือข้อ Think นักเรียนคิดด้วยตนเอง โดยการคิดด้วยตนเองนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะผิดหรือจะถูก แต่นักเรียนสามารถใช้ประสบการณ์เดิมของตนเองนะครับ เข้ามาร่วมวิเคราะห์บทประพันธ์ได้นะครับ และที่สำคัญนักเรียนสามารถสืบค้นองค์ความรู้จากแหล่งสืบค้นต่างๆ ได้ ข้อที่ 1 นี้นะครับ นักเรียนก็จะเขียนบทประพันธ์ลงไปในใบกิจกรรม หลังจากนั้นก็จะมีโจทย์เข้ามาท้าทายนักเรียนว่าจากบทประพันธ์นะครับ ตรงกับสำนวนใด และสำนวนที่เลือกมามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจับฉลากได้บทประพันธ์บทที่ 3 ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าช้างระวังการ จากบทประพันธ์นี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีสำนวนที่เกี่ยวข้องเยอะมาก ประกอบไปด้วยชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร มิตรจิตมิตรใจ รักกันดีกว่าชังกัน ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่านักเรียนจับได้บทนี้ นักเรียนก็ต้องเลือกแล้วว่า นักเรียนจะนำเสนอสำนวนใดที่เกี่ยวข้องกับบทประพันธ์นะครับ เมื่อนักเรียนเลือกสำนวนได้แล้ว นักเรียนก็ลองคิดนะครับว่าสำนวนดังกล่าวมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะใช้ความรู้เดิมของตนเอง ผนวกกับการสืบค้นจากแหล่งความรู้ต่างๆ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมในข้อที่ 1 เสร็จแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนที่อยู่ตรงข้ามนะครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับว่าคำตอบในข้อที่ 1 ที่นักเรียนได้นั้นตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงเราจะปรับคำตอบของเราให้ตรงกันได้อย่างไร โดยดูจากคำตอบของเพื่อนนะครับ และเพื่อนก็ดูจากคำตอบของนักเรียนเองนะครับ ว่าคำตอบใดที่จะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ จากบทประพันธ์ที่เลือกนะครับ จากบทประพันธ์ที่จับฉลากได้ เมื่อนักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างคู่ของนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำความรู้ที่ได้นะฮะไปแชร์กันในกลุ่มนะครับ โดยจะมอบหมายบทบาทนี้ให้หัวหน้ากลุ่ม เป็นผู้ทำหน้าที่ในการอภิปรายว่าสมาชิกในกลุ่มนะครับ เลือกสำนวนใดนะครับ และสำนวนที่เลือกมีความหมายว่าอย่างไร
การประเมินผล 1. ผู้สอนนำข้อสรุปของผู้เรียนแต่ละคู่ แต่ละกลุ่ม มาอภิปรายร่วมกัน และให้ข้อมูลป้อนกลับแก่ผู้เรียน รวมถึงเชื่อมโยงคำตอบและกระบวนการได้มาซึ่งคำตอบกับวัตถุประสงค์ของเนื้อหาที่กำลังเรียนรู้ 2. ผู้เรียนตรวจสอบคำตอบของตนเอง โดยเทียบกับคำตอบของเพื่อน เพื่อให้เห็นจุดเหมือน จุดต่าง และเป็นข้อมูลเพิ่มเติม หรือเป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเองในครั้งต่อไป ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนมีทักษะการอ่านตีความที่สูงขึ้น สามารถทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่เรียนได้เร็วขึ้น เกิดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ มีความชัดเจนทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาจนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความสุขในการเรียนวิชาภาษาไทย 3. ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 4. ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพินิจวรรณคดี ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีแนวทางพัฒนาทักษะการอ่าน พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชาภาษาไทย ปัจจัยความสำเร็จ 1. ได้รับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง จากวิทยากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย 2. ครูภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษา ร่วมปรับปรุง และพัฒนา 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบ กระตือรือร้น เอาใจใส่ต่อการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ บทเรียนที่ได้รับ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ดี และวิธีการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน พัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ให้มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้จัดการเรียนการสอนที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ได้ตามสภาพจริง และนำปัญหา อุปสรรคที่เกิดขึ้นไปพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป ดังแสดงให้เห็นในคลิปวิดีโอการสอนดังต่อไปนี้
ทุกคนบอกว่ารู้จักสำนวน แต่ครูไม่เชื่อได้ไหม ได้สิท้าทายพวกเรา2 นาที2 นาทีทำอะไร ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเวียนกันออกมาเขียนสำนวนหน้ากระดาน 4 3 2 1หมดเวลาแพะจับแพะชนแกะจุด ได้ตอบปิดทองหลังพระ2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15คะแนน รู้แต่ว่าเราต้องส่งตัวแทนมาจับฉลากที่เท่าไหร่25ครับผม ดูในข้อที่1ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่านักเรียนต้องคิดด้วย ตัวเองใช้เวลา3 นาที ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าแล้วเอาคำตอบของข้อที่1ที่นักเรียนได้คุยกันกับเพื่อนสิว่าเธอคิดเหมือนเราไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าไม่เหมือนเธอคิดยังไง เอามาปรับเข้าหากัน หนูได้ตรงกับสำนวนไหน สำนวนที่หนูได้จากบทประพันธ์หนูวิเคราะห์ได้ว่าเป็นสำนวนไหน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วของหนูล่ะ เหมือนกันไหมลูกเหมือนกันนะโอเค ให้บทบาทนี้แก่หัวหน้า5 นาทีนะลูกนะโอเค วันนี้เราจะเพิ่มเติมการตีความสำนวนลงไปนะครับเพิ่มเติมเข้าไปให้สมบูรณ์นะลูกนะ โจทย์ข้อที่1บทประพันธ์ที่ได้บทที่เท่าไหร่ โจทย์ข้อที่2มีความว่าอย่างไร และโจทย์ข้อที่5ให้ข้อคิดใดแก่เราเวลา10 นาที ช่วยกัน คนล้มอย่าข้ามนี่คือยังไงครับ
คือคนที่ทำผิดเราอย่าไปซ้ำเติมเขา
คนที่ทำผิดอย่าไปซ้ำเติมเขาใช่ไหมทำไมเราจึงไม่ควรซ้ำเติมเขาครับ
ก็เหมือนการให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องให้กำลังใจเนาะขานั่งประจำโต๊ะส่วนหัวหน้าและ คณะทำงานในกลุ่มเตรียมใบงานเดี่ยวให้พร้อม2 2 ไป 1คุณครูจะให้เวลาในการเรียนรู้งานตรงนี้ไม่เกิน15 นาที นักเรียนครับหมดเวลาในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วนะคะ เราทำงานภายในกลุ่มเราเราก็จะมีความรู้ เพียงกี่เรื่อง หนึ่งเรื่อง แต่ 15 นาทีมีค่า เราวนฐาน เราจะได้ความรู้ ถ้าเราไปสี่ฐาน เราจะได้ความรู้เพิ่มอีกกี่เรื่องครับ สี่เรื่อง หลังจากชั่วโมงเรียนชั่วโมงนี้จะเป็นการสอบนะครับ โดยการใช้ข้อสอบออนไลน์ สวัสดีครับ